อ่ะละครับวันนี้เราจะกลับมาเล่น Dead by Daylight กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะหลังจากที่ห่างหายการลงคลิปไปนานนานแสนนานเลยนะครับวันนี้นะครับกลับมาพร้อมกับ The Trapper นั่นเองนะฮะกับ skill ชุดใหม่นะครับจริงๆก็ไม่ได้ใหม่นะมันก็เก่าแล้วแหละแต่ว่ามันเป็น skill รอยแยกนะครับหาซื้อไม่ได้เนาะ ก็สำหรับ add-on ในวันนี้ที่ผมจะเอาไปก็นี่เลยครับ trap ดำมืดเนาะแล้วก็วาง trap เร็วนะครับก็มันเป็นสองอันที่ combo กันได้ดีมากเลยนะครับสำหรับ perk พระเอกของวันในวันนี้นะครับก็คือ perk นี้นั่นเองฮะ Save the Best for Last นั่นเองนะครับเก็บของดีเอาไว้ที่หลังนะความสามารถของมันก็คือนะฮะถ้าสมมุติเราตีเอ่อทางฝั่งผู้รอดชีวิตแล้วเนี่ยเราจะเช็ดเลือดไวมากๆเลยเนาะ อ่าแต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องห้ามตีนะฮะผู้ที่เป็นขาแมงมุมนะโอเคโม้มากพอแล้วกดพร้อมเลยดีกว่าไป โอเคมาแล้วนะ ก็ผมแอบไปดูโปรไฟล์เขาด้วยนะทุกคน เขาเป็น Twitch ที วีด้วยอ่ะเออ ซึ่งโห ยังไงก็ต้องสู้เนาะ โอเคเราเกิดตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มี trap อยู่อันนึงครับเก็บ trap ก่อน เจ้า Trapper เนี่ยนะครับความเก่งของมันก็คือการวาง trap นั่นเองนะทุกคน ถ้าเราไม่ได้วาง trap เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะเนี่ย มีน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะนั้นเราเจอ trap ตรงไหนเราวางไว้ก่อนเลยนะอุ้ยตรงนั้นโอ้โห โอ้โหทำไมโทเทมเราเกิดห่วยอย่างนี้วะเนี่ย ต้องบอกว่าโทเทมนี่ให้เขาไปเลยดีกว่านะ วางตรงนี้แล้วกันครับตรงนี้น่า ปั่นอยู่บนบ้านครับ ได้ยินเสียงบนบ้านครับนี่เครื่องแตกไปแล้ว กระโดดไปแล้วครับนี่อยู่นี่ครับนี่ไงคนนี้ครับที่เป็น Twitch ที วี เฮ้ยติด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  เฮ้ย โอ้โห ตีไปก่อนหนึ่งทีนะครับ จริงๆตีแล้วเราต้องปล่อยนะเพราะว่าเราต้อง set trap ให้ได้มากที่สุดนะทุกคน โอ้โห trap อยู่ข้างบนนู้น อ้าวเจอครับเจอ ไปไหนจะน้องคอเด็ด โอ้ฉีกด้วยครับฉีกด้วย moonwalk มาหนึ่งที อ้าวเดี๋ยวไว้อยากเล่นครับเดี๋ยวไว้อยากเล่น แต่มันเป็นขาแมงมุมเนี่ยครับเราเราต้องเราต้องไม่ไล่เนาะ โอ้โห คอเด็ดเราวิ่งยาวเลยครับ เอาไงดีวะ สวยไม้ปลาเล็กไปแล้วครับ ต้องตีคอเดตให้ได้ก่อนครับ เราไล่มานานแล้ว นี่แน่ครับ เอาไปหนึ่งที ไปไหนจ้าน้องคอเดต มาหาพี่ดีจ้าดีๆ ตายยาก ตายยาก บอกให้ตายยาก ไม่ตายยากก็โดนไปสิครับ มา อืมอืมปั่นเครื่องไหนเอ่ย เอ้ย เครื่องนั้นทำไมเขาไม่ถอนโทเทมผมอะ เออ แปลกเหมือนกันเนาะ เขาน่าจะวิ่งออกฝั่งนี้นะทุกคน ต้องให้เขาวิ่งมาฝั่งนี้ครับ ขอบแมปก็มาว่ะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย ปั่นนะ ปั่นนะ เก็บ Save the Best ไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเรามี trap อยู่นะ เฮ้ย โห เก็บ trap ก่อนครับ ไปไหนแล้วครับ โอ้ยสองเครื่องแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว เอ้า วิ่งมาฝั่งนี้เลยเนี่ยเอ้ยทำไมไม่เหยียบแถบอ่ะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย อันนี้ใครครับเนี่ย เฮ้ย เสียงอยู่นี่ วันนี้น่าจะล้มนะครับ ตายยาก ตายยากไม่มี อันนี้เราเดินมากเกินไป เอ้า basement ครับ เรียบร้อย basement อยู่นี่พอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราจะขังเขาไว้ใน basement เลยนะฮะ มา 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 อย่างแรกก็คือฝั่งนี้ก่อนเลยครับ สองก็คือฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขังเขาไว้ในนี้เลยครับ อ่า นี่ครับ แท็บอยู่ใกล้ๆหนึ่งอันครับ สวย โอ้ยโดนตรงไหนวะน่ะ ไม่ครับ คนนี้เราจะยังไม่ไล่ เราจะไปขังเขาไว้ในเบสเมนต์ เราต้องเหยียบครับ ต้องเหยียบครับ สวย สวยครับ นี่แน่ แล้วก็ตีครับ นี่แน่ครับ เรียบร้อยครับ อย่างงี้ครับ เก็บแถบ อุ้ย โอ้โห อายเลยเขินเลยครับ อย่างงี้ อ่าได้นะ ได้นะได้นะ ได้นะได้นะเฮ้ยมันโอ้โหมัน เฮ้ยเฮ้ยตายยาก อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวมันตายยากไปแล้ว แต่เราแขวนเสานี้ก็ได้ครับ แต่เราแขวนเสานี้ก็ได้ เราเช็ดเลือดไวอยู่แล้ว จริงๆเราลากลงเบสเมนต์ก็ได้นะ อุ้มเลยครับทองลงแทงหลังอย่าไปกลัวครับ สวย อ่าตายไปหนึ่งคนครับ ตอนนี้เหลือเครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องนี้ เราน่าจะคุมได้อยู่นะ คน โอ้คุมไม่ได้แล้วครับ เครื่องอยู่ข้างบนนู้น โอ้แย่ละ ต้องใช้โนวันครับอย่างนี้ครับ นี่เนี่ยกดแท็บเหรอ ก็มาดิครับ เป้าหมายแล้วไงอ่ะ ให้เขาไปเล่นในบ้านเล็กครับ อ๋อเขาไม่ไปเขากลับ ปล่อยปล่อยล้มไปปล่อยล้มไปวิ่งตามวิ่งตามต่อ ต้องดูว่าเครื่องไหนครับนี่นี่นี่เจอแล้วเจอรอยแล้ววิ่งไปนี่แล้ววิ่งไปนี่แล้ว เดินไวครับเดินไวเราเดินไวนะ ตอนนี้ไม่มีไม้แล้วครับ มีคนมา เดอะไวท์ลุกเองเหรอฮะ น่าจะลุกเองนะ โอ้ตัวนี้สองรอยเลยครับ อีกรอยนึงวิ่งไปฝั่งนี้ สวย คนนั้นต้องห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดผมผมแขวนคนนี้ก่อนครับ คนนี้น่าจะเป็นสตรีมเมอร์ เดี๋ยวไว้ลุกขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้อยู่นี่ครับ เดี๋ยวไว้อยู่นี่ บ้านเล็กเรียบร้อยนะครับ บ้านเล็กมีแท็บ ต้องดูว่าเขาจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับ น่าจะไม่ทันนะ เขาน่าจะเปิดประตูออกไปก่อนนะ ใจเย็น ไปไหน ไปไหน อีกคนหนึ่งวิ่งไปฝั่งนี้ครับ สวย น่าจะเก็บได้อยู่ครับ ยัง ยังไม่ให้ออก ไม่ให้ออก ไม่ให้ออก อะไรกันครับ เดี๋ยวรอนี่ก่อนครับ คนนี้เขาน่าจะมีแทงหลังนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเขามีแทงหลังก็เขาอาจจะเปิดประตูได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าประตูเขาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ละ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ มาอุ้มแล้วกัน ไปขึ้นเสาครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จบแบบทุลักทุเลน ค่อนข้างทุลักทุเลนะ เพราะว่า เรามา พลิกเกมได้ตอนที่ใช้โนวันนะครับท้ายเกมนะฮะ ก็จบเป็นที่สวยงามครับ แต่เราดูแรงนิดนึงนะ สองขีดไปเลย อ๋อ ก็มีแรงทองทองบ้างปนเทาบ้างนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นคลิปเนาะยังไงก็เป็นช่องใหม่น้องใหม่นะ ยังไงก็ติดตามกดติดตามกันให้ผมนิดนึงแล้วกันนะสำหรับ Piepo Channel นะ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรมาก็ติดตามกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ